อ๋อ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีไปยังคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสดดูดวงฟรีกับผมอาจารย์หนุ่มนะครับ ที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์ใครอยากดูดวงฟรีมาที่นี่นะครับ มาที่นี่ในช่วงไลฟ์สดนะฮะ อาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะฮะ ก็ <coughs> เรานะครับ ดูดวงกันทุกวันนะครับดูดวงกันทุกวันแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่า หลายคนชอบถามนะครับว่าเอออาจารย์นะฮะ การดูดวงเนี่ยจำเป็นต้องรู้วันเดือนปีเกิดไหม ถ้าในการไลฟ์สดไม่จำเป็นครับนะฮะ ผมใช้ไพ่ยิปซีในการ ตอบคำถามคุณ แต่ถ้าเกิดต้องการอยากจะดูละเอียดอันนั้นต้องมีค่าเปิดดวงชะตา ค่าเปิดดวงชะตาค่าไหว้ครูค่าบูชาครู นี่คือสิ่งสำคัญครับ ค่าเปิดดวงชะตานั้นนะครับค่าบูชาครูนะค่าไหว้ครู ถือว่านะครับ เป็นอ่า เป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเราเราอยากจะรู้ดวงชะตาของเรานะครับ นะซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ฟังมันไม่ได้เปิดกันง่ายๆนะครับ นักพยากรณ์ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดกันได้ทุกคนนะครับ มันต้องดูว่า คุณนั้นได้ไหว้ครูมาแค่ไหน นะครับ เออ มีวันนี้มีคำถามบางคำถามถามผมว่า อาจารย์หนุ่มนะครับทำไม ดูดวงกับอาจารย์หนุ่มครั้งแรกมันแม่นมากเลย แล้วครั้งต่อๆไปทำไมถึงไม่แม่น นะครับ ผมจะบอกงี้ครับคุณผู้ฟังครับ การดูดวงเนี่ย อาจารย์บอกได้แค่แนวทาง ที่มันแม่น ก็เพราะว่า เรื่องราวมันใกล้ นะครับ แต่แน่นอนครับหลายคนเนี่ยพอแม่นปุ๊บถามทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ พอถามทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยนะครับ อ่า อยากจะบอกว่า ทุกอย่างมีเขาเรียกว่าอุปฆาตกรรมหรือกรรมตัดรอนนะครับ กรรมตัดรอน เวลาที่ผมดูดวงเนี่ยนะครับผมจะบอกอยากจะบอกว่าอย่างเช่น ตำแหน่งเดือนสี่แน่นอนครับ ถ้าเดือนสี่ก็ต้องมีเดือนสิบเอ็ด เดือนห้าก็มีมีเดือนสิบสอง นะครับเดือน สามก็มีเดือนสิบ เดือนหนึ่งมีเดือนแปด เดือนสองมีเดือนเก้านะครับ ซึ่งถามว่ามันมันมันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับ ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมในช่วงนั้นของคุณ นะฮะ วันนี้มีลูกศิษย์มาดูดวงกับอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเอ๊ะดูดวงกับอาจารย์ตอนแรกอะโคตรแม่นเลยนะครับ แต่พอดูครั้งที่สองที่สามแล้วไม่แม่นเลยเขาบอกว่า ถามทำไม เขาบอกว่าอ้าว เราอาจารย์ก็ถามว่าแล้วถ้าไม่แม่นแล้วยังมาดูทำไมอีก เขาบอกว่าเอาคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย พอมาถามหลายๆครั้งอาจารย์ก็พูดเหมือนเดิม อาจารย์ดูดวงผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับสี่ปีห้าปีเข้ามาแล้วอาจารย์ก็ยังพูดเหมือนเดิม เกณฑ์ชะตาพูดเหมือนเดิมเลย ครับถูกต้องอาจารย์พูดเหมือนเดิมครับ เพราะอาจารย์ใช้ศาสตร์ในการดูดวงจริงๆไม่ได้ใช้มโนนึก เฮ้ยทายอย่างนี้ผิดเราไปทายอีกแบบดีกว่าไม่ครับอาจารย์ทายตามหลักของศาสตร์การพยากรณ์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ความเชื่อเนาะนะครับถ้าเราเชื่อก็ดี ที่สำคัญถ้าคุณอยากให้เกิดเรื่องดีๆหนึ่ง คุณต้องทำบุญด้วย สองไหว้ครู สามนะครับ แผ่บุญกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของตัวเอง แล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้น สำคัญนะครับคุณผู้ฟังครับ หลายคนดูดวงครั้งแรกแม่น ครั้งที่สองที่สามไม่แม่น เพราะอะไร เพราะว่าครั้งแรกมันคือมันคือการเปิดดวง แล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าปีหนึ่งอ่ะดูดวงได้ไม่เกินสามครั้งคือครั้งละสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นผมถึงบอกว่าห้าร้อยเนี่ยดูได้สามเดือน นะครับดูได้สามเดือน เพราะฉะนั้น อีกสามเดือนมาดูใหม่ เราก็จะมาดูว่าเออนะครับช่วงนี้เกณฑ์ชะตาเป็นยังไงนะฮะ ดวงมันจะเปลี่ยนทุกๆปีนะครับ แต่ปีไม่ใช่ว่ามกราถึงมกราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อืมปีก็คือหมายถึงจากวันเกิดถึงวันเกิด นะครับ นั่นคือหนึ่งปี นะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์พูดตามหลักศาสตร์ของการพยากรณ์ นะใครที่เข้ามาอยากดูดวงฟรีแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ นะครับ แชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะนะฮะ ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะมาดูดวงรายวันกันก่อนนะฮะ ดวงรายวันนะฮะโอ้ยนะฮะ โอ้โห ดวงรายวันของวันที่สามอ่าวันที่สิบสาม สิบสอง มิถุนายนสองห้าหกสามนะฮะ นะฮะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ มาดูเกณฑ์ชะตาครับช่วงนี้เกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไร นะคนที่เกิดวันจันทร์นะครับเกณฑ์ชะตาได้ไพ่อ่าไม่ใช่ดิ ขอโทษทีฮะท่านที่เกิดในวันวันอาทิตย์ขอโทษทีนะฮะ วันอาทิตย์ไพ่ที่อ่าเกณฑ์ชะตาของคนวันอาทิตย์ได้ไพ่แปดไม้เท้าอ่าเดี๋ยวนะขอโทษแปดถ้วยนะฮะ แปดถ้วยใบนี้หมายถึงนะครับการงานที่มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกณฑ์แตกแยกนะครับ หรือปัญหานะฮะ และการเงินนะครับ ได้ไพ่ The Empress แน่นอนครับมีผู้อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือทางด้านการเงิน ถือว่ายังไม่ยากจนสักเท่าไหร่นะครับ ในเคราะห์ร้ายก็ยังมีดีนะฮะ แต่ความรักแน่นอนนะครับช่วงนี้ คุณจะพบรักที่มั่นคงแล้วก็เป็นรักที่ดีนะเพียงแต่ตัวคุณเองต้อง อ่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอย่าเอาแต่อารมณ์ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ ท่านอ่าเมื่อกี้วันอาทิตย์แล้วนะฮะมาดูไพ่ของคนวันจันทร์ครับ นะฮะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ไพ่การงานได้ไพ่สิบดาบนะฮะ อ่าไพ่สิบดาบหมายถึง อ่าการไม่ซื่อสัตย์งานหุ้นส่วนอาจจะมีการโกงกันการหักหลังกัน นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับหุ้นส่วนไม่ค่อยดีนะฮะเช็คด้วยนะ คอยดูแลนิดๆนึงนะฮะ แต่การเงินถือว่านะครับเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีเงินเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือ นะครับความรักต้องบอกว่าช่วงนี้ดีมากเพราะได้ไพ่หกเหรียญอ่าหกถ้วยนะฮะ เมื่อหกถ้วยนี้ต้องบอกว่านะความรักช่วงนี้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีผู้ใหญ่อุ้มชูนะครับหรือแม้แต่ คนที่ยังโสดก็จะได้เจอคนที่ต่างวัยนะครับต่างวัยนะถ้าไม่เด็กกว่าก็แก่กว่าไปเลยนะครับ อ่ามาดูท่านที่เกิดในวันเสาร์อ้าวไม่ใช่สิ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคาร ท่านที่เกิดในวันอังคารนะฮะได้ไพ่ใบนี้ครับ The Fool นะฮะช่วงนี้กิจการของคุณค่อนข้างจะสบายๆชิลๆนะครับ มันหาอะไรไม่ได้นะครับมันมันมันที่เราหาหลักเกณฑ์หา นะฮะมันชิลเกินไปนะแล้วก็ที่สำคัญการเงินนั้นมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่ นะครับ อ่าไม่ค่อยลำบากมากนักส่วนความรักนั้นนะครับได้ไพ่ The Moon นะฮะแน่นอนไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่นะครับมักจะมีเรื่องหึงหวงกัน มีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันนะฮะระมัดระวังเรื่องการ มือที่สามเข้ามาสอดแทรกทำให้ความรักนั้นมีอุปสรรคไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีใครใหม่เพียงแต่ว่าอาจจะมีคนมายุแย่ให้ทะเลาะกันได้นะฮะ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ <coughs> วันพุธกลางวันครับนะพุธกลางวันได้ไพ่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า King of Wands นะฮะถือว่าช่วงนี้ นะคุณมีอาการคุณ <coughs> บอกว่างานของคุณนั้นมีการปรับระดับปรับงานปรับ กิจการนะครับให้ดีขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ยังไม่มานะช่วงนี้นะฮะในวันนี้ การเงินต้องรอก่อนนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหวัง ส่วนความรักนะเขาบอกว่าคนที่ยังโสดจะมีคนเข้ามามากมายเลยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังมือที่สามนะครับจะเข้ามายุมาแย่ทำให้คู่นั้นแตกแยกได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนได้ไพ่ การงานได้ไพ่ จัสมินหรือไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่ามีความลำบากมีความลำบากและอึดอัดใจพอสมควรนะครับเรื่องของการงาน อุปสรรคเยอะนะครับการเงินได้ไพ่ The Hangman คิดเยอะคิดมากนะครับค่อยๆแก้ปัญหาไปนะฮะส่วนความรักนั้น ต้องบอกว่าบางครั้งคุณวิตกกังวลวิตกจริตมากเกินไปในเรื่องของความรัก มักจะมองแต่เรื่องเก่าๆที่มันพังไปแล้วจริงๆแล้ว มันไม่ควรจะคิดถึงแล้วนะฮะเริ่มต้นใหม่และดูอยู่กับปัจจุบันให้ดีนะครับ บางคนชอบเจ็บปวดนะครับคุณผู้ฟังชอบเอาเรื่องในอดีตมาทะเลาะกันนะครับ อะไรประมาณนี้ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่นะฮะ King of อ่า Queen of Cup นะไพ่แห่งการรอคอย ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดนะต้องรับผิดชอบบางทีทำไปแล้วมันไม่ค่อยได้ดังใจก็ต้องรอกันก่อน ส่วนการเงินนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่เงินเข้าพอสมควรนะฮะ ได้เงินได้ทองเข้าพอสมควรเพราะนั้นแล้ว ได้ไพ่สองถ้วยนะส่วนความรักอาจจะมีเรื่องที่ ทำให้หงุดหงิดใจหรือไม่เข้าใจกันได้บ้างนะฮะได้ไพ่เดอะมูนนะฮะเพราะฉะนั้นให้ระวัดให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องของการค่อยๆปรับอารมณ์เข้าหากันในเรื่องของความรักครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ การงานนะครับได้ไพ่ใบนี้นะเขาเรียกว่าไพ่แปดเหรียญหรือไพ่ปั่นเงินนะขยันนะช่วงนี้ นะครับนิ่งไม่ได้นะเพราะนิ่งแล้ว มักจะจิตตกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว แต่ว่าการเงินเนาะถ้าเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะฮะก็การลงทุนหรือการทำต่างๆมาได้รับผลได้รับผลที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องของความรักช่วงนี้ นะครับ จะมีเกณฑ์ขัดแย้งพอสมควรเนาะมันก็อาจจะไม่ค่อยที่จะลงรอยกันสักเท่าไหร่ ระมัดระวังด้วยนะฮะมันออกจากแนวตาต่อตาฟันต่อฟันไปหน่อยนะฮะ เออเพราะฉะนั้นแล้วขี้อยากขี้บ่นนะฮะช่วงนี้ได้ไพ่ The Judgment ด้วยนะครับ เออ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ไพ่วันเสาร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับในไพ่ใบนี้ฮะ เออเจ็ดเหรียญนะครับเขาบอกว่า งานช่วงนี้หนักหน่อยนะครับ อาจจะต้องอ่าใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจพอสมควรนะครับ แต่ดูการเงินสิครับการเงินได้ ได้ไพ่แห่งการฟันฝ่าอุปสรรคหรือ หรือ King of Swords นะฮะถือว่าโชคดีนะฮะ อุปสรรคขวางหน้าใหญ่ไหมใหญ่แน่นอนแต่เอาชนะได้นะฮะ เพราะได้มี Queen of Wands ด้วยนะครับถือว่า ไพ่ของความรักนั้นมีคนรักคอยช่วยเหลือนะครับ ก็เลยทำให้ผ่านเรื่องลำบากลำบากไปได้อย่างสบายนะครับ นั่นคือเรื่องราวของดวงนะครับทั้งแปดวันในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม นะฮะเดี๋ยวพอเปิดผมขอเปิด voice ฟังนิดนึงเนาะ อ่ะเรามาเริ่มดูดวงกันดีกว่านะฮะเหลือเวลานิดนึงนะฮะ อ่าเจ็บนี้มีเป็นจารสวัสดีจ้าสวัสดีครับ น้ำฝนบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ น้ำฝนดีบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ใช่แล้วค่ะฝนพ่ออยากบอกอะไรคะอืมนะครับ อ่าถามมาฮะเป็นเรื่องๆฮะไอ้ถามมาพ่ออยากบอกอะไรนี่ไม่เอานะฮะไม่เอา ใช่แล้วค่ะมิ้นนะจะลงทุนขายของออนไลน์จะรุ่งไหมคะ อ่ารุ่งแน่นอนจะลุกนะครับความสวยความงามอะไรพวกนี้ นะฮะรุ่งได้ค่ะลุกรุ่งรุ่งนะฮะได้ไพ่ The World The Lover ด้วยนะฮะ ใช่แล้วค่ะมินา อยู่โอนานจะอยู่รอดปลอดภัยไหมคะ อืมอยู่รอดปลอดภัยค่ะลูกนะครับอ่า อยู่โอเวอร์นานนะ ใช่แล้วค่ะเมจนเดือนหน้าจะได้กลับไปทำงานหรือยังคะ อืมนะครับ ไปทำบุญหน่อยสินะครับเปิดทางดวงชะตาเราหน่อยมีโอกาสครับ นะครับ นะฮะเปิดดวงเปิดชะตาหน่อยนะนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่งั้นเราก็จะเหนื่อยนะครับถ้าเราไม่เปิดดวงชะตา โดยการทำบุญนะฮะเพราะว่าดวงของของของเมย์เนี่ยนะอาจารย์บอกก่อนเลย นะครับ อ่าได้ไพ่ห้าไม่เท้าไอ้ห้าเขาเรียกอะไรนะ ห้าถ้วยเนี่ยมันคือเรามักจะจมปลักอยู่กับเรื่องเก่าๆนะครับ มากเกินไปแล้วทำบุญหน่อยนะลูกนะ เจ็บนี้ไม่เป็นจางขอบคุณค่าขอบคุณเช่นกันฮะนะฮะ อ่ะนะครับ ก็วันนี้เนาะมากันแบบสั้นๆนะครับเพราะว่าจะตีสามแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องราวดีๆเอาไว้นะครับว่าการที่เราจะดูดวงเนี่ยนะครับสำคัญดวงคืออะไรดวงคือจังหวะชีวิต ดวงคือแผนที่ชีวิตนะครับ อ่า มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปไหนและเรารู้เส้นทางมันอยู่แล้ว นะครับอย่าไปซีเรียสกับมันเราดูเพื่อให้เป็นแนวทาง เราดูเพื่อให้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้เป็นจังหวะนะครับของของมันให้ดีนะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ย นะครับหมอดูไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตใครแล้วก็ไม่ได้ทำให้ใคร รวยนะครับแต่อย่างอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์สามารถช่วยสวดเสริมดวงเสริมชะตาให้ลูกศิษย์ รอดพ้นจากอุปสรรค ก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะฮะ อ่า อ่าใช่แล้วค่ะบิ๋มนะฮะ อ่า แชร์แล้วค่ะนะฮะบิ๋มอ่าบอกว่าคนรักจะกลับมาวันนี้ไหมคะเขารออะไรคะ อืม เขาไม่กลับครับ เพราะว่าเขาโดนอีกคนนึงเป่าหูให้เกลียดเราเลย นะให้เกลียดเราเลยนะครับ แต่อาจารย์บอกเลยว่าถ้าภายในเดือนนี้ นะครับ ถ้าหนูตั้งใจสวดมนต์จริงๆจังๆ กลับ กลับ แต่ถ้าหนู ไม่สวดมนต์อาจารย์ก็สวดช่วยมันยากนะลูก มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ นะ แต่พอมันได้ไพ่สองดาบเนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาไม่ได้รออะไรครับแต่มันเหมือนกับมีคนยุให้เขาอะ เกลียดเราเลย นะครับ นั่นแหละ นะครับ บิ๋มเพราะนั้นแล้วหนูต้องสวดมนต์นะครับ หาบทที่หนูคิดว่าหนูสวดแล้วมันแล้วมันทำให้ใจหนูสงบลงอ่ะ อืมนะครับ นั่นแหละ อาจารย์ถึงจะ ช่วยดึงเขากลับมาให้ได้นะครับ ใช่แล้วครับนะฮะเดือนนี้จะมีโชคไหมคะ นะฮะยังไม่มีครับอ่ายังไม่มีนะฮะ โชคมันอยู่กับงานนะลูก แชร์แล้วค่ะนะฮะ ตอนนี้แฟนคุยกับคนอื่นหรือเปล่าคะเขาเหมือนไม่อยากคุยกับเราอาจารย์เชื่อว่าเขาไม่ได้คุยกับคนอื่นหรอกครับแต่เหมือนเขาอยากอยู่คนเดียวเลยนะครับ มันเป็นประเด็นประเด็นนั่นแหละ แชร์แล้วค่ะน้ำ นะคิดแล้วเห็นลี่ใครที่รักแล้วจะกลับมาหาเราโอ้ยนะฮะ อืมนะครับ คนที่อยู่ใกล้เราที่สุดครับ คนที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับเออ อ่าการบอกขอบคุณค่ะอาจารย์ครับคนเช่นกันฮะ น้ำฝนบอกแชร์แล้วค่ะทำไมชีวิตช่วงนี้มีแต่ปัญหาคะ เออนะฮะ อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันได้ไพ่ใบนี้นะฮะ ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราอะนะครับ ไม่ไว้วางใจใครเลยนะเพราะได้ King of Cup นะฮะ เออมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องต่อสู้อยู่คนเดียวนะครับแค่นั้นเองนะแต่ทุกอย่างก็ดีขึ้นฮะมีคนดีๆรอบตัวเราเยอะเลย อ่าบิมมาขอบคุณค่ะอาจารย์ครับขอบคุณที่กันฮะ เอ็มแชร์แล้วครับ อ่าความจริงจังกับผมไหมเขาคิดยังไง อืมเขาก็จริงจังอยู่แล้วล่ะแต่คุณจริงจังกับเขาแค่ไหน เอางี้ อาจารย์ถามนิดนึงการที่คุณมาถามอาจารย์ว่าคุณจริงเขาจริงจังกับคุณไหมเนี่ย อาจารย์ถามหน่อย แล้วถ้าเขารักคุณสิ่งที่เขาจะได้คืออะไร คุณเคยถามตัวเองไหมในฐานะที่เราเป็นผู้ชาย เฮ้ยเราคุยกันแบบผู้ชาย คือถ้าผู้หญิงคนนี้รักคุณ คุณให้ความมั่นคงเขาได้ไหม คุณสามารถเลี้ยงเขารอดไหม คุณสามารถให้ ให้ชีวิตความเป็นอยู่ในอนาคตกับเขาได้ไหม หรือแค่คุณอยากมีเซ็กกับเขา เออ ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ คุณรักคนนี้แค่อยากมีเซ็กหรืออยากดูแลหรือ อะไรฮะคืออะไรฮะ เข้าใจไหม นะครับ เออ นะฮะ ผู้หญิงนะอาจารย์จะบอกให้เลยเขาชอบคนที่ หล่อสวยรวยเก่งดัง ต้องมี ต้องมีในข้อ ข้อใดข้อหนึ่ง นะครับ หล่อโอเคนะครับมีผู้หญิงมาชอบ นะครับ รวย อืม ทำไมผู้หญิงถึงชอบคนรวยครับ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาอยู่กับคนคนนี้แล้วเขาจะไม่อดตาย เอาไหมฮะ แล้วถ้าไม่รวยล่ะไม่หล่อไม่รวยด้วยแต่เป็นคนเก่ง เป็นยังไงฮะแสดงว่าต้องปกป้องผู้หญิงคนนั้นได้ แล้วคุณแล้วคุณอยู่ในสามข้อนี้ไหม ก็เหมือนอ่าเหมือนคุณบัวขาวปอประมุขเก่งไหมเก่ง นะครับเห็นไหม ก็รอตามรูปแบบของเขานั่นแหละนะฮะเออ อ่า หรืออีกเรื่องนึงก็คือดังเห็นไหมฮะบางคนไม่ได้สวยไม่ได้หล่อเลยแต่ดัง คนก็ชอบ ทำไมคนถึงชอบคนแบบนี้เพราะอะไรเพราะ ถ้าคบคนแบบนี้แล้วเขาจะไม่มีวันอดตายถามว่า ผู้หญิงคนเนี้ยที่คุณถามเนี่ยนะครับคุณเอ็ม ว่าเขาชอบผมไหมเขาจริงจังกับผมไหมแล้วถามว่าถ้าเขาจริงจังกับคุณแล้วแล้วจะได้อะไรครับ ได้แค่ควงคุณเป็นแฟนเหรอ มันมันดูไม่มันดูแบบหลอยถ้วยอ่ะมันดูแบบไม่ไม่เหลืออะไรอ่ะนึกออกไหมฮะ คือถ้าผู้หญิงที่คิดเป็นเขาก็ต้องการผู้ชายที่สามารถพาเขา เจริญรุ่งเรืองและไปเจริญรุ่งเรืองและไปข้างหน้าได้นะครับเดินหน้าต่อไปได้ หรือถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีอะไรแต่เรายังมีความคิดเรายังรู้จักทำงานเรายังรู้จักสร้างชีวิตสร้างฐานะตัวเองมาให้เขาเนี่ยได้ภาคภูมิใจในตัวเรานั่นแหละดี นางฟ้าขวัญดาวบอกสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยครับ จูนแชร์แล้วค่ะเดี๋ยวนี้จะได้งานไหมคะ มาดูในไพ่ครับยังครับเดี๋ยวนี้น้องจูนยังไม่ได้งานครับนะฮะ แชร์แล้วค่ะอาจารย์ช่วงนี้หนูจะมีโชคบ้างไหมคะ อาจารย์ตอบไปแล้วครับว่ายังไม่มีครับหนิงนะครับนานๆหนิงนะคะนะฮะ แชร์แล้วค่ะคริสเขารู้สึกยังไงกับเราครับและติดต่อมาง้อเราไหม โอ้นะครับช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ไม่พอใจเรานะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นะครับยากมากครับถ้าเขาติดต่อกลับมา ถ้าเราไม่ติดต่อไปนะฮะณภัทรประคำบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม แชร์แล้วค่ะจูนรถที่จะซื้อต่อชิปปุ๋ย คนนี้จะได้เลยไหมคะ จะมีปัญหาอะไรไหมอาจารย์เชื่อว่าได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับผมนะฮะได้ Wheel of Fortune นะเยี่ยมมากนะได้ไพ่ที่ดีนะฮะ แชร์แล้วค่าการงานค่านะครับ อ่ะมาดูครับโอ้โห ให้ระวังจะถูกนินทาจะถูกใส่ร้ายนะครับพอได้ไพ่เดวิลนะครับไม่ค่อยดีนะฮะ นะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะฮะจบแล้วนะฮะ สนใจติดต่ออาจารย์สนใจดูดวงติดต่อทาง inbox นะครับมีค่าบูชาครูที่ห้าร้อยบาทดูดวงใน inbox ไม่ฟรีถ้าดูฟรีต้องดูในไลฟ์สดที่หน้าเพจอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ